สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน spyhitech.com นะคะ จะมารีวิวสอนการใช้งานเจ้าตัว กล้องLED นะคะ เป็นหลอดไฟ LED ตัวนี้จะเป็นกล้อง IP นะคะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถดูภาพและเสียงสดๆ ผ่านมือถือของคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ สามารถดูภาพและเสียงสดๆแบบเรียลไทม์จากมือถือได้เลยค่ะ เรามาแกะกล่องกันดูนะคะ อุปกรณ์ที่มีในชุดนะคะ ก็จะมีเป็นตัวหลอดไฟนะคะ หลอดไฟ LED นี่จะเป็นคู่มือนะคะ แผ่นคู่มือหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็คือ อ่านจากใน คู่มือที่เป็นเล่มที่ให้มาก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นแฟลชไดรฟ์นะคะไม่ใช่แฟลชไดรฟ์ค่ะเป็น card reader นะคะ ใส่ memory เข้าไปตรงนี้แล้วเสียบเข้ากับคอมได้ ตัวนี้จะมีแถมมาให้เลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการใช้งานนะคะ อันดับแรกเนี่ยก็คือ ให้ลูกค้าค่ะ เอา หลอดไฟเนี่ยเข้าไปเสียบกับโคมไฟที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ หรือดาวไลท์ได้นะคะ ในที่นี้เราจะใช้เป็นตัวหัวแบบนี้นะคะ test ให้ดู ก็คือ ใช้งานปกติก็คือหมุนเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสวิตช์นี้คือต้องเปิด on จะเห็นว่าเริ่มมีไฟติดนะคะ เวลาที่เรา เสียบ หลอดไฟเข้ากับตัวโคมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าอาจจะใช้เป็นแบบที่เราใช้ก็ได้ หรือจะไปเปลี่ยนกับโคมไฟที่มีอยู่หรือดาวไลท์ที่มีอยู่นะคะ ใช้หลอดตัวนี้ใส่เข้าไปแทน จะเห็นไฟติดแบบนี้นะคะ นี่คือกล้องกำลังทำงาน แล้วก็ ต่อมานะคะ ให้ลูกค้านะคะ เข้าไปที่ถ้าเกิดใช้Android นะคะ ก็เข้าไปที่ Play Store นะคะ ดาวน์โหลดนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ ชื่อ Rmon นะคะ RMON นะคะ กด Search ค่ะ กดติดตั้งนะคะ หลังจากกดติดตั้งแล้วนะคะ ก็กดเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะให้ลูกค้าลองเข้ามาดูที่Wi-Fi นะคะ รอสักพักนะคะ เดี๋ยวจะมีชื่อ Wi-Fi นะคะ จะเป็นชื่อแบบว่าเป็นตัวเลขเป็นตัวหนังสือยาวๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมา หลังจากเปิดตัวกล้องหลอดไฟแล้ว รอสักครู่นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คือจะมี Wi-Fi ชื่อนี้ค่ะ ขึ้นมาแล้วก็กด Connect ได้เลย เชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็กลับเข้ามาที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดเข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ กดตรงเครื่องหมายบวก มุมบนตรงนี้นะคะ Add New Online Device ค่ะ สแกน แล้วก็กดโอเค ตอนนี้จะเห็นว่า กล้องเนี่ยเป็นออนไลน์อยู่นะคะ สามารถกดเข้าไปดูเลยก็ได้ แต่ว่าเราติดตั้งให้เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ จากนั้นนะคะก็กดตรง Setting สักครู่นะ กดตรงนี้นะคะ อันนี้ก็กดเข้าไปดูก่อน ภาพก็จะขึ้นมาที่ตัวกล้องนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถปรับความละเอียด เป็น HD ได้ นะคะ ปรับความสว่างมืด หรือ สว่างมากสว่างน้อยตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้คือกดเปิดไฟจะเห็นว่าไฟเนี่ย ติดขึ้นมาแล้วนะคะ เวลาจะกดปิดไฟก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย จากนั้นให้แบ็กกลับมาก่อนนะคะ แล้วก็กด Setting กดตรงเครื่องหมายSetting เมื่อกี้นะคะ กดค้างไว้เลือก Advanced Config นะคะ Wi-Fi Config ให้เลือกชื่อ Wi-Fi ที่สถานที่ที่เรา ติดตั้งนะคะ ที่บ้านที่ออฟฟิศนะคะ ใส่ password เข้าไปนะคะ ตอนนี้จะขึ้นว่าdevice reboot นะคะ รอสักครู่นะคะ กด back กลับมาค่ะ หลังจากที่ตัวกล้อง restart ตัวเองเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นออนไลน์ปกติแล้ว ตอนนี้เราสามารถใช้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเราหรือว่าเปิดเป็นแค่ 3G 4G ได้เลย ก็คือสามารถดูกล้อง หลอดไฟ LED ตัวนี้ได้แล้วนะคะ กด skip นะคะ หลังจากที่ Connect เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเครื่อง Restart ตัวเองเรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถ ดูภาพและเสียงสดๆนะคะ จากมือถือของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดก็ดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ เดี๋ยววิธีการจะฟังเสียงนะคะ กดที่ตัวภาพตรงกลางจออย่างนี้นะคะ กดปุ๊บ มันจะมีตัวนี้ค่ะ เครื่องหมายเป็นเหมือนลำโพงก็กดลงไป อันนี้มันอยู่ใกล้เสียงมันก็เลยจะสะท้อนเป็น Echo ออกมาแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดอยู่กันคนละที่อย่างเงี้ยมันจะไม่มีเสียง Echo เสียงแบบสะท้อนแบบนี้ ก็ส่วน เมนูอื่นๆก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อกี้คือปรับความสว่าง เปิดปิดไฟนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดปิดให้ดู อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ภาพชัดขึ้นด้วย แล้วก็เปิดไฟได้ด้วยนะคะ ความละเอียดก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกไว้เป็น HD ก็จะเป็น 1080 แบบนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่เปิดไฟไว้ ถ้าอยากจะปิดก็กดปิดตรงนี้ได้เลย แบบนี้นะคะ ก็ วันนี้ขอจบ การรีวิวสอนการใช้งานเจ้าตัว กล้อง LED หลอดไฟไว้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถเข้าไปชมสินค้าได้ที่ www นะคะ spy-hitech.com นะคะ ก็เข้าไปแล้วถ้าเกิดอยากจะสั่งซื้อสามารถโทรเข้ามาได้เลย หรือว่า จะแอดไลน์ก็ได้นะคะ ที่มุมขวาบนของเว็บไซต์เราเนี่ยจะมี QR code นะคะ ลูกค้าสแกนแล้วแอดไลน์เข้ามาคุยมาสั่งซื้อสอบถามสินค้ากันได้เลยค่ะ หรือลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้าไปในเว็บไซต์ก็ search Line ID นะคะ spy นะคะขีดกลางนะคะ hitech ขอโทษค่ะ spy ขีดกลางแล้วก็ hitech นะคะ ก็จะเจอ ไลน์ของเรานะคะ หรืออาจจะเมมเบอร์ของร้านเราไว้ก็ได้นะคะ จะเป็นเบอร์ 083 นะคะ 060 2599 หรือ 084-350-5900 นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ